สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องผึ้งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์ Official เหมือนกันนะคะ <laughs> ที่เห็นสภาพตอนนี้ก็คืออยู่เทิงที่นอนอยู่ค่ะพี่น้องคะ หนูก็ตื่นได้ชั่วโมงกว่าแล้ว แต่ว่าคาออกแบบป้าย ออกแบบป้ายติดผนังตกแต่งร้านนะคะ แล้วก็เหลือป้าย QR code นั่นนู่นนี่ มื้อนี้สิเฮ็ดให้มันแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่เราสิได้ไปปริ้นไปหยังเรียบร้อย สิได้เอาให้แม่นะคะ ซึ่งเมื่อคืนนั้นนะคะ ก็เจอปัญหากับเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ทำงานนะคะ น้องผึ้งก็เบิ่งเบรกเกอร์ก็เอาขึ้นแล้ว อ่านปุ่มอ่านนั่นโน่นนี่ก็กดเบิดแล้วนะคะ ก็ไม่ติด ก็เลยอาบน้ำเย็นๆหนาวๆ เพราะว่ามื้อคืนนั้นเจ้าของก็เป็นแบบเจ็บคิงคือสิไข้นะคะ ก็เลยหนาวเลยอยากอาบน้ำอุ่น บัดนี้ตื่นเช้ามาก็เลยว่าสิไปให้แม่เลาเบิ่งให้ว่าเป็นหยังมันคือบ่ติดนะคะ ก็ได้คำตอบแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> อยู่เทิงบ้านพ่อเลาลืมเอาเบรกเกอร์ขึ้นให้นะคะ ไฟก็เลยบ่เข้า ซึ่งตอนนี้ทำได้แล้วนะคะ พี่น้องคะ ตอนนี้น้องผึ้งกำลังเปิดน้ำใส่ถังเพื่อเอาไว้ใช้นะคะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง น้ำบ่ทันเคิ่งอยู่ค่ะ <laughs> เพราะว่าฝักบัวหนู หนูสิรีวิวน้ำออกห้ารูพี่น้องคะ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของการเป็นเด็กหอครั้งแรกในชีวิตนะคะ เป็นครั้งแรกอีหลี เพราะว่าตอนอยู่มหาลัยหนูก็บ่เคยได้พักหอนะคะ ไปกลับตลอด ไม่ว่าจะเดินทาง 3-4 ชั่วโมงก็ไปกลับนะคะ นั่งรถเมล์พี่น้องคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์แรกในชีวิตนะคะ บ่แม่นว่าฝักบัวเลาร้างเลาหยังเดะค่ะ มันเป็นแบบนั้นเองนะคะ มันเป็นที่ตัวนั้นเอง ปกติเราสิหมุนปรับได้แม่นบ่คะ ว่าให้ออกแบบกระจายแบบพุ่งแบบหยัง แต่นี่หมุนบ่ได้นะคะ ก็อยู่ได้นะคะ สบายมาก ตอนนี้น้องผึ้งก็เปิดพัดลมเอานะคะ ยามวันก็เปิดหน้าต่างให้ลมเข้า ใช้พัดลม งดแอร์นะคะ ซึ่งภารกิจมื้อนี้ของหนูก็คือ จะทำป้ายทั้งหมดที่ร้านให้เสร็จสรรพ เพื่อที่สิได้เอาไปปริ้นไปเคลือบให้มันเรียบร้อยนะคะ สิได้ หาเทื่อกลับกรุงเทพฯ ปุ๊บ สิบ่ได้แล่นหาร้านอีก สิได้เอาไปให้แม่เลยนะคะ มื้อวานนั้นพ่อโทรมาหาหนูว่า บักลำไยอยู่เรือนดกแฮงพี่น้องขา เต็มต้นจนว่าง่ากองมันสิฉีกแล้วแหมพี่น้องขา ต้นของพ่อใหญ่อยู่ข้างบ้านผ่าเคิ่งเลย มันหนักแฮง ต้นของหนูก็คือกันนะคะ พ่อเลยว่าให้มาเอาไปขายแหน่ เพราะว่ามันหลายหลาย กินก็บ่ทัน มันสิแตกถิ่มนะคะ พี่ชายก็ว่าสิเอาไปขายก็บ่รู้สิขายไส บ่มีรถ หนูก็เลยว่ามื้ออื่นเช้านะคะ สิขึ้นไปบ้านชัยภูมิ สิไปเบิ่งแยงพ่อนำ แล้วก็สิไปเอาบักลำไยมาขายนะคะ ปีนี้บักลำไยก็ถูกพี่น้องคะ น่าสิขายโล 15 บาท 20 บาทนะคะ จะเอาไปลงร้านแม่นะคะ พ่อๆ แม่ๆ ผู้ใดอยากกินผลไม้บ้านๆ เฮา อาจสิบ่ได้หน่วยใหญ่คือชาวสวนเพิ่นปลูกที่เพิ่นใส่ อิหยังนะคะ นี่ก็คือบักลำไยบ้านๆเลย แต่ว่าหวานแน่นอนรับประกันนะคะ สิเจอกับน้องผึ้งได้อยู่ที่ร้านส้มตำแหลมนัวครัวแซ่บนะคะ เพราะว่าหยุดเป็นอาทิตย์อยู่ หนูก็สิไปตกแต่งร้านเฮ็ดหยังเสร็จสรรพให้มันแล้วนะคะ ก็สิเอาบักลำไยอยู่บ้าน อยู่ชัยภูมิไปขายนำนะคะ ดีกว่ามันแตกถิ่มพี่น้องคะ ก็คิดอยู่ว่าเดินทาง 400 กว่าโล หนูสิกลับไปดีบ่ หรือว่าหนูสิให้พ่อเจ้านายเลาปริ้นให้แล้วเอาไปส่งแม่ติดเอง เพราะว่ามันก็ไกล ค่าน้ำมันก็เปลืองพี่น้องคะ แล้วเราก็เอาบักลำไยไปขายแถวบ้านอยู่ชัยภูมิเอา อันนี้ก็คือช้อยที่หนูคิดอยู่นะคะ ว่าหนูจะกลับกรุงเทพดีไหม อีกอย่างก็คืออยากไปขายซอยแม่นำนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เปิดร้านช่วงแรก บางเทื่อพ่อๆแม่ๆ FC ก็อยากมาเห็นเฮา มาอุดหนุนครูผึ้ง อยากมาเห็นโตแท้อิหยังซี้นะคะ หนูก็คิดอยู่ว่าจะอะไรยังไง แต่ว่าภารกิจวันนี้ก็คือสินั่งออกแบบป้ายร้าน เฮ็ดตกแต่งร้านให้มันเรียบร้อยนะคะ บางคนก็ว่าคือบ่เห็นครูผึ้งลงคลิปหลายนั่นนู่นนี่นะคะ คือมื้อวานหนูจัดห้องนะคะ หนูก็มาคนเดียวโตคนเดียวเนาะพี่น้องคะ ก็บ่ได้มีผู้ใดผู้ติดตามมานำ หรือน้องๆก็มีพ่อกับแม่มานำเป็นครอบครัวซี้ เพิ่นก็มีผู้ถ่ายให้ถ่ายหยัง หนูก็ย่างจัดของเฮ็ดห้องหยังซี้ หนูสิตั้งกล้อง หนูก็ย่างดู๋แหมค่ะ สิตั้งกล้องไว้ เราก็ย่างจัดของ ก็ย้านพ่อๆแม่ๆเบิ่งบ่สะดวก สิได้เห็นแต่เราย่างเราหยัง หนูไปไสมาไสก็ไปคนเดียวนะคะ ก็สิได้ถือกล้องเองเว้าเอง ก็เลยสิแบบเป็นภาพที่ห่าลางเทื่อก็บ่น่ามอง กล้องสั่นแหน่ นั่นนู่นนี่ บ่ได้มีแบบว่าพ่อแม่เพิ่นถ่ายให้เนาะค่ะ หนูก็เลยแบบว่าห่าลางเทื่อก็สะดวกแหน่ บ่สะดวกแหน่ที่สิถ่าย ถ่ายหัวสั่นหัวคลอนแหน่ ก็ขออภัยพ่อๆแม่ๆหลายๆเด้อค่ะ แนวเราแบบโตคนเดียว ลางเทื่อก็ขับรถก็ได้แต่ไลฟ์สดพี่น้องค่ะ คันอยากเว้ากับพ่อๆแม่ๆ ก็เลยคลิปก็เลยบ่คันแบบลงถี่ที่สิถ่ายหลายนะคะ แต่ก็สิพยายามอัปให้พ่อๆแม่ๆได้เห็นทุกมื้อนะคะ ยิ่งอัปเยอะยิ่งแบบว่าดี เพื่อเปิดการมองเห็นสร้างแสงให้เจ้าของนะคะ น้องผึ้งก็สิพยายามอัปซุมื้อ ตั้งใจทีแรกสิให้สามคลิปขั้นต่ำที่สุด อย่างน้อยมื้อหนึ่งห้ามขาดสามคลิปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่คือเก่า ยังอยู่ที่หนึ่งคลิปสองคลิปนะคะ หนูสิพยายามปรับตัวเจ้าของให้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งที่พ่อๆแม่เห็นก็คือสิเห็นหนูแบบจับกล้องถ่ายเอง นั่งเว้าเองนะคะ เพราะว่าห่าลางคนแบบว่าได้เห็นวิวเห็นหยังมีผู้ถ่ายให้จั่งซี้ เพิ่นก็เป็นตาเบิ่ง คลิปเป็นตาเบิ่งนะคะ ส่วนหนูก็ได้แค่นี้ ถือกล้องอยู่จั่งซี้พี่น้องคะ แพนไปนั่นมานี่ก็สิได้เห็นแต่หน้าคนพากย์นะคะ ตอนนี้น้องผึ้งก็บ่คันออกไปไส มื้อนี้ก็สิไปซักผ้า เคลียร์ป้ายต่างๆ เพื่อที่มื้ออื่นสิเดินทางไปหาพ่อนะคะ จั่งซี้ล่ะพี่น้องคะ คนมีพ่อมีแม่หลายคน <laughs> ครอบครัวแตกสานะโมค่ะ เฮาแบบเสาหลักของบ้าน เป็นลูกนี่ห่วงหลายเด้อค่ะพี่น้องคะ พ่อทางนี้ แม่ทางนี้ หลวงตาอีกทาง จักไผเป็นไผพี่น้องคะ หน้าที่รับผิดชอบหลาย ห่วงผู้นั้นผู้นี้ แต่ว่ามื้อเช้านั้นเห็นพ่อ ขออนุญาตนะคะ เห็นพ่อวินัย ขออนุญาตเอ่ยชื่อ ลาวไปกินแล้วลาวส่งรูปมาให้เบิ่งรีวิวแบบมีความสุขหลายพี่น้องคะ เห็นพ่อๆ แม่ๆ หรือมีลูกค้าเข้าร้านนี่ ขนาดเจ้าของบ่ได้อยู่ร้านเด้อค่ะ มีความสุข นั่งยิ้ม นั่งหัวเขินพี่น้องคะ บ่แม่นสิเป็นบ้าแล้วบ่ เป็นการเปิดร้านครั้งแรกนะคะ ที่น้องผึ้งบ่เคยมีร้าน บ่เคยเปิดกิจการ หรือบ่เคยอิหยังเจ้าของเองเลย อันนี้เป็นครั้งแรก เห็นลูกค้าเข้าร้าน บ่ว่าสิเป็นคนสองคนก็ดีใจแฮงพี่น้องคะ ขนาดเจ้าของบ่ได้ไปเห็นกับตาเด้อค่ะ ฮู้ว่าพ่อๆ แม่ๆ ไปกินแล้ว ส่งรูปมาให้เบิ่ง ส่งรูปมาหยังซี้ ดีใจ เทิงดีใจเทิงเขิน ย้านแบบว่าพ่อแม่ต้อนรับเพิ่นบ่ได้ดี ย้านเฮ็ดบ่แซ่บบ่ถูกปากแหมค่ะ พ่อๆ แม่ๆ ผู้ใดไปกินแล้ว ได้ไปลองชิมแล้วก็ฝากรีวิวแหน่เด้อค่ะ ฝากส่งรูปส่งหยังมาให้น้องผึ้งแหน่ น้องผึ้งก็อยากรู้ว่าเป็นจั่งใด สั่งหยัง พ่อแม่ต้อนรับดีบ่ เฮ็ดแซ่บบ่ หยังซี้แหมค่ะ หนูขอรีวิวแบบตามตรงแบบไม่อวยเลยนะคะ เพราะว่าลูกสาวจะได้บอกพ่อแม่แบบว่าให้ปรับปรุง กะจั่งว่าล่ะเนาะพี่น้องคะ แบบพ่อๆ แม่ๆ หลายคนกะสิเฮ็ดให้ถูกปากทุกคนบ่ได้ แต่ว่าสั่งได้นะคะ อยากได้รสแบบใดแบบใด เพราะว่าแต่ละคนกินรสบ่คือกันอยู่แล้วพี่น้องคะ อันนี้ก็รู้นะคะ แต่กะบอกน้องผึ้งได้ว่า อันนี้บ่แซ่บหรืออันนั้นจั่งซี้บอกได้นะคะ ร้านเราพร้อมรับคำติชมเพื่อไปพัฒนานะคะ อันใดแก้ได้ลูกสาวก็สิพยายามแก้ได้ให้ดีที่สุดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คือมานั่งจ่มอีกแล้ว เพราะว่าบ่คันได้ออกไปไสนะคะ คลิปหนูก็สิบ่ค่อยน่าฟังน่าเบิ่งปานใดพี่น้องคะ เพราะว่าหนูถ่ายเองเนาะ หนูยื่นกล้องก็สิเห็นแต่หน้าหนูจ่ม คันแบบว่ามีผู้ถ่ายให้หยังซี้ก็สิเห็นเทิงวิวเทิงบรรยากาศรอบข้าง น้องผึ้งก็ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ เดี๋ยวสิปรับตัวอีกหลายอย่าง สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องผึ้งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือไผไปกินแล้วฝากส่งรูปรีวิวร้านให้น้องผึ้งแหน่เด้อค่ะ น้องผึ้งขอบพระคุณหลายๆ ที่ไปอุดหนุนร้านน้องผึ้ง ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ดีใจจนนั่งยิ้มนั่งเขินคือคนเป็นบ้าพี่น้องคะ อันนี้เรื่องจริง ก็ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ หลายๆ เด้อค่ะ สำหรับทุกๆ กำลังใจที่มีให้หนูตลอดมานะคะ สำหรับคลิปนี้หนูขออนุญาตจบคลิปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ